สวัสดีนะครับไมค์ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดูดของ แล้วก็วิธีการป้องกันการดูดของนะครับ อ่าเดี๋ยวเริ่มจากดูดของก่อนแล้วกัน จะดูดของได้ง่ายๆครับจากกล่อง private ของคนอื่นเนี่ยก็คือทุบพื้นลงไปหนึ่งบล็อกแบบนี้ครับ ใส่รางเข้าไป นะแล้วเราก็ใช้รถไฟครับรถไฟแบบท่อส่งที่ใส่ craft ด้วยรถไฟ craft กับตัว hopper นะครับ วางไว้แล้วก็ดันเข้าไปครับ อย่างนี้แล้วก็จะดูดของในกล่องเขาเข้ามาได้แล้วเห็นไหมฮะ กล่องซึ่งกล่องเขาเนี่ย private อยู่นะครับผมไม่สามารถเปิดได้อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ดูดได้จากวิธีนี้โอเค หลังจากที่ เราดูดของแล้วแล้วเราจะป้องกันวิธีการโดนดูดได้ยังไงนะ ทุบนี้ทิ้งก่อน วิธีการป้องกันการโดนการเกรียนในการดูดของเนี่ยครับง่ายๆเลยคือ มีเตาเผาอันนึงปึ๊ก แล้วก็ป้ายอีกอันหนึ่งปักไว้ตรงนี้ โอเคครับเป็น private ชื่อเราไว้ เราก็ไม่สามารถใครคนอื่นเขาก็ไม่สามารถมาวางรถไฟใต้นี้ได้เลยใช่ไหมครับนี่เห็นไหมในติดป้าย private ของเราไง ซึ่งถ้าเราเอามาวางตรงนี้ แน่นอนว่าเขายังเอาเข้าไปได้นะ นี่ครับแล้วก็จะอีกอย่างหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการโดนดูดของเนี่ยจะดูดได้เฉพาะกล่องข้างล่างนะครับ ไม่สามารถดูดกล่องข้างบนได้ อ่าถ้าคุณอาจจะเป็นกล่องหลอกไว้ข้างล่างก็ได้ เอาไว้กล่องข้างบนเป็นกล่องใส่ของข้างล่างใส่กล่องขยะอะไรอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม